เบต้ากลูแคน ลดเซลล์มะในร่างกายลงได้ยังไง วันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะ เอ่อ เซลล์มะเร็งก่อนอื่น รู้จักเซลล์มะเร็งกันนะ เซลล์มะเร็งก็คือเซลล์ในร่างกายของมนุษย์เราที่มีการวิวัฒนาการจากการอยู่รอดให้ได้ เนื่องจากร่างกายเนี่ยเกิดการเป็นพิษเยอะมากเนาะ มีความเป็นกรดสูง มีการขาดสารอาหาร มีระบบฮอร์โมนที่เสียหาย มีระบบไมโตคอนเดรียหรือว่าพลังงานที่ ทำงานผิดพลาดพวกนี้นะคะ ร่างกายก็จึง จำเป็นจะต้องเปลี่ยนจากเซลล์ปกติไปเป็นไปเป็นเซลล์มะเร็ง ทีเนี้ยบทบาทของเบต้ากลูแคนเนี่ยเขาไปลดจำนวนเซลล์มะเร็งได้ยังไง คือปกติเวลาจะลดเซลล์มะเร็งเนาะ สมมติมีเซลล์มะเร็งปุ๊บทางการแพทย์เขาก็จะใช้วิธีการไปฆ่าเซลล์มะเร็งเนาะ จะให้คีโมจะฉายแสงหรือจะกินยาพุ่งเป้าอะไรก็ตามที แต่ทีเนี้ยกลไกการเกิดเซลล์มะเร็งอะค่ะ วิธีการของการใช้เบต้ากลูแคนเนาะ ทำยังไงให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยถูกฟื้นฟูให้เร็วที่สุด เพื่อเวลาระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงปุ๊บ ระบบภูมิคุ้มกันเนี้ยประกอบไปด้วยกลุ่มเม็ดเลือดขาวนะคะ ซึ่งกลุ่มเม็ดเลือดขาวก็จะทำหน้าที่ในการเก็บกินเซลล์แปลกปลอมเนาะ ทำหน้าที่ในการจดจำสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาและทำลาย ตรงจุด แล้วก็ควานหาว่าเอ้ยตรงไหนมีเซลล์แปลกปลอม เขาเรียกว่ามีความว่องไว มีความแม่นยำ มีการตรวจจับได้ อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ทีเนี้ยคนที่ร่างกายเกิดการบกพร่องของระบบภูมิคุ้มกันเนี่ย มันก็จะทำให้ไม่สามารถตรวจจับได้ว่าเออเกิดเซลล์มะเร็งเนาะ ซึ่งการตรวจจับไม่ได้ตรงนี้ค่ะ สังเกตได้จากตรงไหน สังเกตได้จากปริมาณเม็ดเลือดขาวที่มีมากขึ้น ซึ่งหลายๆคนเนี่ยเวลามีเม็ดเลือดขาวเยอะ ก็จะสงสัยว่าเม็ดเลือดขาวสูงมาจากอะไรเนาะ ส่วนใหญ่เม็ดเลือดขาวสูงเนี่ยสูงเกินไปแบบไม่ปกตินะคะ มาจากการอักเสบ โดยเฉพาะจากการที่เราไปกินยาฆ่า จุลินทรีย์ตัวที่ดีเนาะ ใครที่กินยาพวกยาฆ่าเชื้ออะไรพวกนี้อยู่นะคะ และรวมถึงยาใดๆก็ตามที และรวมถึงร่างกายเกิดภาวะการอักเสบ ก็จะมีปริมาณเม็ดเลือดขาวที่เยอะ ซึ่งมันฟ้องว่า มันมีการอักเสบ แต่เม็ดเลือดขาวที่มีเยอะนั้นไม่มีประสิทธิภาพอะค่ะ มันก็จะเพิ่มจำนวนและไม่สามารถจัดการเชื้อโรคได้เนาะ ซึ่งเม็ดเลือดขาวเนี่ย ไม่ต้องมากจน error เนาะ หรือห้ามต่ำ แต่อยู่ในกลางๆและมีประสิทธิภาพ การมีประสิทธิภาพคือคนคนนั้นก็จะไม่เกิดเซลล์มะเร็ง ก็จะไม่เป็นมะเร็ง ก็จะไม่เป็นเนื้องอก ก็จะไม่เป็นหวัดง่าย จะไม่เป็นภูมิต่ำ จะไม่เป็นภูมิไว จะไม่เป็นภูมิเพี้ยน อันนี้คือมันความ balance ของร่างกาย ทีนี้มาพูดถึงเรื่องงานวิจัยเบต้ากลูแคนกับการลดเซลล์มะเร็งต่อ สรุปก็คือแบบนี้นะคะ เบต้ากลูแคนเนี่ยเขาเป็นสารสกัดหรือว่าสารอาหาร ที่ไปช่วยทำให้เม็ดเลือดขาวแข็งแรงเนาะ พอเม็ดเลือดขาวแข็งแรง ระบบภูมิคุ้มกันมีการก่อร่างสร้างตัว ทำให้ระบบภูมิคุ้มกัน ในร่างกาย ซึ่งระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมันประกอบไปด้วยเม็ดเลือดขาวชื่อต่างๆ แล้วพอเม็ดเลือดขาวชื่อต่างๆเนี่ยเกิดการแข็งแรงมันก็เป็นการไปกระตุ้นภูมิธรรมชาติหรือว่า เอ็น เค Cell ให้ทำงาน เพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพ คือเพิ่มจำนวนและเป็นจำนวนที่มีประสิทธิภาพด้วยเนาะ พอระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยแข็งแรงแบบเนี้ย ภูมิคุ้มกันเราก็จะทำหน้าที่ในการจัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่มีอยู่ค่ะ ซึ่งซึ่งมันเป็นการลดลดแบบ ไม่ทำร้ายร่างกายนะ เวลาเราใช้ยาใช้เคมีกับเซลล์ในร่างกาย มันก็จะทำร้ายเซลล์ตัวเราไปด้วย มันเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วสมมุติว่าเราใช้แต่เคมีอย่างเดียว แต่เราไม่ได้มีการกระตุ้นให้ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยเกิดการสมดุลเนาะ พอเรา เอาเคมีจัดการไปแล้ว พอเขา พอมันเหมือนกับการศึกสงครามอะค่ะ ศึกสงครามเนี่ยแรกๆก็ตายราบเรียบเลยเนาะ แต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งพวกเซลล์แปลกปลอมเขาก็งอกขึ้นมาใหม่ แต่วิธีการจัดการที่ต้นตอก็คือการทำให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงเข้าไว้ ซึ่งวิธีการทำให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรงก็จะมีงานวิจัยเบต้ากลูแคนนะคะ ช่วยกระตุ้นทำให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรง และจึงมีผลไปลดเซลล์มะเซลล์แปลกปลอมในร่างกายแบบนี้เนาะ อันนี้คือ ข้อตอบข้อสงสัยว่าทำไมเบต้ากลูแคนจึงไปลดจำนวนเซลล์ มะเร็งในร่างกายได้นะคะสำหรับใครที่งงๆนะว่าเออทำได้ยังไงนะคะ สรุปวันนี้ใครที่ทานเบต้ากลูแคนอยู่ เขาก็จะช่วยสนับสนุนภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง ส่วนถ้าเราจะช่วยตัวเอง นอกเหนือจากการทานเบต้ากลูแคนแล้ว เราจะต้องช่วยด้วยการไม่ทำให้ร่างกายเสียสมดุลโดยเฉพาะ หนึ่ง เรื่องของอาหารที่ถูกต้องกับร่างกาย วันนี้ใครที่ยังคงเป็นเบาหวาน เป็นไต เป็นความดัน เป็นไขมัน เป็นพวกนี้อยู่เนาะ ก็ต้องปรับเปลี่ยนการกินอาหารนะคะ แล้วถ้าใครเป็นแบบนี้แล้วยังใช้ยา คือนอกจากจะไม่หายจากโรคแล้วมันก็จะเพิ่มโรคด้วยเนาะ แล้วยิ่งพอเราอายุเยอะ อายุหกสิบขึ้นไปแล้วเราป่วยเป็นโรคอย่างเงี้ย มันไม่คุ้มกันนะ เดี๋ยวจะบอกให้เราจำเป็นจะต้องเรียนรู้เรื่องอาหารเนาะ หนึ่ง สอง พฤติกรรมที่ถูกต้อง ยิ่งอายุเยอะเราต้องแข็งแรงมากขึ้นค่ะ และเรื่องการนอนเหมือนกัน ยิ่งอายุเยอะเราต้องพักผ่อนให้พอเนาะ อีกข้อนึงก็คือยิ่งอายุเยอะเราจะต้องมีอารมณ์ที่เสถียร มีความสงบสันติ เราต้องเข้าใจโลกให้ถ่องแท้ สรุปนะคะเนี่ยถ้าเราทำแบบนี้ได้ ภูมิคุ้มกันของเราก็จะแข็งแรง เราก็จะเลิกมะเร็งห่างไกลโรคห่างไกลมะเร็งนะคะสำหรับใครที่สนใจข้อมูลเบต้ากลูแคนเนี่ยทักเข้ามา ในเบอร์โทรหรือว่าเข้ากลุ่มกับเน็ตได้นะคะ